ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็ อยู่กับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ในเว็บไซต์ play ok นะครับ ก็ไปครับเดินขึ้นไปนะครับ เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่านะครับไปต่อครับ นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นไปอีกครับ ไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีแดงนะครับ จะต่อตัดข้างกับเราหรือเปล่านะครับเรามาดูกันต่อนะครับ เป็นหมาก5แต้มครับตรงนี้โยน2นะครับโยน2ก็กินกันนะครับ กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับ ไปต่อครับ ไปครับ ต่อเราอีกแล้วนะครับ ครับก็ไปต่อครับ ขึ้นตัวนี้มานะครับก็ เราไปเตรียมต่อมั้งครับนะครับ หมากทรงนี้น่าจะเป็นทรงเสมอนะครับ มาฮอตนะครับก็เดินที่หลังครับก็เสมอนะครับแล้วก็เราก็มาเดินก่อนแล้วเพื่อจะ เอาชัยชนะนะครับ เอาขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วก็ไปครับนะครับไปตรงฝั่งอีลาค่าอีลมกันนะครับ <coughs> เข้ากินนะครับเข้ากินก็ เราอุดนะครับอุดไม่ดีนะครับให้กินไปเลยนะครับ หรือว่ากินคนละตัวกินคนละตัวเราไม่ดีนะครับก็คงต้องวิ่งนะครับ วิ่งไว้ก่อนนะครับ กินครับ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ ไปต่อนะครับ เข้าฮอตก่อนได้หรือเปล่านะครับ ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เข้าไปครับ หนีครับ เราอาจจะได้กินฟรี1ตัวนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็กินก่อนครับ <coughs> ใครได้กินก่อนกินฟรีก่อนก็มีสิทธิชนะนะครับก็ไปครับ นะครับ ก็กินนะครับ เข้ากินเรานะครับเข้ากินก็ นิ่งๆไว้ได้ไหมครับ นะครับ นิ่งไว้นะครับนิ่งไว้นะครับเราจะฆ่าฮอตนะครับ นิ่งไว้นะครับ เอาเบี้ยไปปิดนะครับ ฮอตต้องหนีนะครับฮอตต้องหนี ไม่หนีไม่ได้นะครับก็ตำแหน่งต่อไปนะครับก็วิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปครับ คิดไม่ออกนะครับบอกไม่ถูกก็วิ่งขึ้นไปก่อนนะครับ ฮอตไปแล้วนะครับฮอตไปแล้วก็ หนีครับหนีครับ นะครับ <coughs> จับนะครับโดนจับแล้วนะครับ ก็ ตำแหน่งนี้ก็ <coughs> ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ไปครับ เดินฮอตไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วก็ไปต่อนะครับ เราต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปบีบนะครับ เข้าฮอตนะครับ สายเอเชียนะครับ เราเอาฮอตมากักนะครับ กักไว้แล้วที่ไม่ให้สีขาวนะครับเป็นเบี้ยนะครับ เดินขึ้นมานะครับ เข้ามุม ผู้เล่นยอมแพ้นะครับ เราก็มาต่อกันเกมที่2ครับไก่เก้าฟ้าเดินก่อนมากนะครับนะครับ วิ่งขึ้นไปครับ เดินขึ้นไปอีกครับ เราไม่รู้นะครับว่าสีแดงจะทำอะไรครับ เป็นหมากล้มนะครับเขาก็ตั้งลำรอยิง2ยิง3นะครับ รอยิงเราแต่เราก็ไม่ให้ยิงนะครับ ก็ เดินอะไรดีหนอนะครับ ก็ไปครับนะครับ เขาไม่ยิงก็ไม่ยิงครับ เดินขึ้นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ เราจะทำอะไรดีนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับตำแหน่งนี้ครับ ไปครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นเกม5นาทีนะครับไอเกม5นาทีนะครับ แล้วก็ทดเวลา3วินะครับ มาอีกแล้วครับท่านนะครับ ไปนะครับ ขึ้นมุมไปก่อนครับ ก็เล่นเกมจริงก็อาจจะใช้เวลาเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเร่งสปีดคลิปให้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เข้ากินได้ไหม เข้ากินเขาเปิดกินกินกินนะครับ ไม่ดีนะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะขึ้นไปรองครับ ขึ้นฝั่งขวา ขึ้นไปครับนะครับ ไปรอแทง2แรงแทง3นะครับ บังคับคู่ต่อสู้นะครับให้เดินนะครับ ไม่รู้บังคับแบบไหนนะครับ หรือว่าเราเข้าล็อกเขาหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่จังหวะนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะ ขึ้นมุมนะครับ ต้องขึ้นตัวนี้มากันนะครับ ขึ้นตัวนี้มากันเรา เข้ากินได้ไหม เข้ากินเขาขึ้น เขาขึ้น สงสัยต้องนิ่งนะครับ นิ่งไว้ก่อนพ่อสอนไว้หรือเปล่านะครับ ไปครับต่อทิ้งไปเลยครับ ขึ้นไปค้ำไว้ก่อนครับ ตาต่อไปก็เป็นตาของสีแดงเดินนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับตำแหน่งนี้ครับก็ไปนะครับ ตั้งหลักตั้งเหลี่ยมไว้ก่อนนะครับ ตาต่อไปเป็นสีแดงเดินนะครับ สีแดงเดินดีนะครับ ไปนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะเข้าได้เข้าเข็มนะครับ เป็นจังหวะที่อันตรายพอสมควรนะครับ กินครับนะครับ เราก็เดินไวนะครับ แล้วก็เก็บเวลา มาคิดตรงจังหวะที่มีแต้มสำคัญสำคัญนะครับ จังหวะนี้ที่สำคัญสำคัญเราก็ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็เหลืออยู่2นาทีครับ1วินะครับ คู่ต่อสู้นะครับก็เหลือ2นาทีครับ37วิ ทำไมถึงต่อครับจะแทรกกินนะครับคนละตัวเหรอครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ นะครับ <coughs> เกมนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ